วิดีโอนี้เราก็จะมาสอนเกี่ยวกับการทำ Card View กันนะครับ โดยใช้ Recycle View และ Adapter ร่วมด้วย อันดับแรกนะครับ ให้ทำการ New Project ขึ้นมาครับ โดยการไปที่ New แล้วก็ New Project เลือก Empty View Activity จากนั้นกด Next ครับ ทำการตั้งชื่อโปรเจกต์ เสร็จแล้วกด Finish ครับ เมื่อเราสร้างโปรเจกต์เสร็จแล้วให้เราไปที่ไฟล์ Read ครับ แล้วก็เลือกไฟล์ Layout จากนั้นคลิกขวาที่ไฟล์ Layout เลือก New แล้วก็เลือก Layout Resource File ครับ ทำการสร้างไฟล์ Item ขึ้นมา จากนั้นกดโอเคครับ ต่อมาเราก็ทำการเปลี่ยนตัวของ Constraint Layout ให้เป็นตัวของ Card View กันนะครับ จากนั้นให้ทำการเพิ่มตัวของ Margin ซึ่งก็คือความห่างของขอบนะครับ เริ่มจาก Margin Top นะครับ ก็คือความห่างของส่วนที่เป็นด้านบนนะครับ Margin Start ก็คือส่วนที่อยู่ทางซ้ายนะครับ ความห่างทางซ้าย และ Margin End ก็คือความห่างที่อยู่ทางขวานะครับ เมื่อเราการเซตความห่างเสร็จแล้ว ต่อไปเราจะต้องเซตความหนาของตัว Card View ก็คือ Elevation นะครับ จากนั้นทำการเซตความมนของขอบของตัว Card View นะครับ จากนั้นทำการ Declaration ตัวของ app ขึ้นมานะครับ โดยโปรแกรมจะทำการ Auto Generate ตัวของ app ให้เรานะครับ ตามที่เคอร์เซอร์ได้เลยครับ ทำการเพิ่มตัวของ Linear Layout ขึ้นมานะครับ Orientation เป็นแนวนอนนะครับผมคือ Horizontal จากนั้นประกาศตัวของ Constraint Layout ข้างในตัวของ Linear Layout นะครับ เพื่อที่เราจะได้สามารถสร้าง View ในนั้นได้ ทำการประกาศ Image View ขึ้นมาครับ เพื่อเอาไว้เป็นภาพ ความสูงและความกว้าง 150 นะครับ จากนั้นประกาศ ID ครับผม ตั้งชื่อว่า Image View Color นะครับผม หรือ Background ก็ได้นะครับ จากนั้นประกาศตัวของ Tool Background ขึ้นมาครับ Tool ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวที่เราเอาไว้ใช้เฉพาะตัวของ Developer ครับผมก็คือในหน้า Preview เท่านั้น แต่เมื่อเรารัน app ออกมานะครับ ไอตัว Background ตรงนี้มันจะไม่ถูกใส่ไปให้นะครับ ก็จะเป็นสี Default ก็คือสีขาว ต่อให้เราใส่สีอะไรก็ตาม จากนั้นทำการผูกตัวของ Constraint Layout นะครับ ต่อมาให้ทำการสร้างตัวของ Text View นะครับ ที่จะเป็นข้อความอยู่กึ่งกลางตัวของ Image View นะครับ จากนั้นทำการเพิ่ม ID ไปครับ ชื่อ Text View Title Color นะครับ จากนั้นทำการตกแต่งข้อความครับ Text Color Text Size แล้วก็ Text Style จากนั้นทำการเซตตัวของข้อความนะครับ โดยตัวของข้อความนี้เราจะให้แสดงแค่ในส่วนของ Preview เท่านั้น เราไม่ต้องการให้แสดงในส่วนของตัวของที่เรารันออกมานะครับ เราจะใช้เป็นคำว่า to แทน จากนั้นทำการผูกตัวของ Constraint Layout นะครับ ต่อมาเราจะสร้างตัวของ Text View ที่เป็นตัวเก็บ description นะครับ โดยเราจะสร้างภายนอกของตัว Constraint Layout ประกาศตัวของ Text View ขึ้นมานะครับ จากนั้นประกาศตัวของ ID ครับ Text View Description Color จากนั้นทำการ Set up ตัวของ Text Style Text Size และ Text Color ครับ Gravity Center คือเอาข้อความให้มาอยู่ตรงกลางนะครับ ส่วน Layout Gravity คือการปรับให้ Layout ตัวของ Layout ปรับมันอยู่ตรงกลางแทน ต่อมาเราจะทำการ Set up ตัวของ Text กันนะครับ โดย Text ตรงนี้จะเป็นส่วนที่เป็นตัวของ Description นะครับ เช่นอธิบายพวกสีต่างๆนะครับ ความหมายของสี แล้วก็ใส่ข้อความไปได้เลยนะครับ จากนั้นให้เปลี่ยนตัวของ Android เป็น True นะครับ เพื่อไม่ให้มาแสดงในส่วนของตอนที่รันออกมา ให้แสดงเฉพาะตอน Preview ครับ ต่อมาเราจะทำการเพิ่มตัวของ Recycle View นะครับ ไปที่ตัวของ Activity Main นะครับ ทำการลบโค้ดที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปนะครับ จากนั้นประกาศตัวของ Recycle View ขึ้นมานะครับ และประกาศ ID ของตัว Recycle View ครับ ใช้เป็นชื่อว่า Recycle View Color นะครับ จากนั้นผูกตัวของ Constraint Layout ครับ ต่อมาเราจะทำการไปเพิ่มตัวของ Color Value กับ String Value กันนะครับ เริ่มจากตัวของ Color Value ก่อนเลยนะครับ โดย Color Value เนี่ยเราสามารถประกาศตรงๆได้ตัวในส่วนของตัว XML ตัว View เลย แต่ว่าเราสามารถมาประกาศเรียกใช้ทีเดียวได้ที่นี่ครับ เพื่อเผื่อว่ามีหน้าอื่นเรียกใช้ด้วย เราจะได้มาสามารถเรียกได้แค่หน้านี้หน้าเดียวได้เลย เพื่อความรวดเร็วผู้สอนขอ Copy ในส่วนของตัวสีนะครับผมมาใส่เลย ผู้เรียนสามารถ Stop เพื่อลอกโค้ดตามได้เลยนะครับ ต่อมาเราจะไปทำในส่วนของ String Value กันนะครับ หลักการก็คล้ายๆตัว Color เลยครับ คือเราสามารถทำในส่วนของตัวหน้า View ได้ แต่ว่าเราสามารถมาประกาศในนี้ได้ เพื่อให้หน้าอื่นได้เรียกใช้ได้ ผ่านตัวของ Name นะครับ ผู้เรียนสามารถกด pause วิดีโอเพื่อพิมพ์ตามได้เลยนะครับ จากนั้นจะเป็นประกาศในส่วนของตัวที่เป็น description นะครับ ในส่วนแรกจะเป็นส่วนของ title เพื่อความรวดเร็วผู้สอนขอ Copy นะครับผมมาใส่ ต่อมาเราจะทำการสร้างตัวของ Data Class กันนะครับ กดคลิกขวาที่ Package เลือก New แล้วเลือก Kotlin Class ครับ ตั้งชื่อตัวของ class ที่เราต้องการ ผู้สอนจะตั้งเป็น Color นะครับ จากนั้นทำการเปลี่ยนคลาสธรรมดาให้เป็นตัวของ Data Class ครับ ลบตัวปีกกาออก แล้วก็ใส่ตัววงเล็บเปิดปิดนะครับ ทำการประกาศตัวของ item ที่เราจะต้องการใช้ครับ ในที่นี้จะมีทั้งหมด 3 ตัวก็คือตัวของ Background แล้วก็ตัวของ Title และตัวของ Description ผู้เรียนสามารถพิมพ์ตามผู้สอนได้เลยนะครับ จากนั้นให้ไปที่ตัวของ main activity เพื่อสร้างตัวของ initialize data นะครับ ซึ่งตัว initialize data ตัวนี้ก็จะเปรียบเหมือนการเราสร้างตัวของสี เราจะเพิ่มสีต่างๆ เข้าไปในตัวของ list ที่เราสร้าง โดยอิงจากโมเดลที่เราสร้างที่ชื่อว่า color นะครับ จากนั้นให้เราทำการเรียกตัวของโมเดล Color ที่เราได้สร้างไว้นะครับ ทำการประกาศไว้อยู่บนสุดนะครับ ประกาศเป็น mutable list นะครับ จากนั้นก็เรียกตัวของโมเดลที่เราสร้างไปนะครับ color มา แล้วก็เซตเป็น nullable ไว้นะครับผม จากนั้นเรียกตัวของ color ที่เราประกาศไว้นะครับ มาทำการเพิ่มตัวของ item นะครับเข้าไป โดย item ที่เราเรียกมาจากตัวของ color หรือ string เนี่ยมันจะเป็นตัว integer นะครับ ไม่ใช่ตัวของ string เพราะฉะนั้นเราต้องเรียกเป็นตัว int นะครับ เรียกตัวของโมเดลของเรามา จากนั้นทำการเพิ่มตัวของ Color เข้าไปนะครับ จากนั้นเพิ่มตัวของ string ที่เป็น title นะครับ และสุดท้ายก็คือ string ในส่วนของตัว description นะครับ ให้ทำอย่างนี้สำหรับทุกสีนะครับ เพื่อความรวดเร็วผู้สอนจะวางตัวของสีทั้งหมดลงไปนะครับ ผู้เรียนสามารถพอดวิดีโอและพิมพ์ตามได้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการประกาศตัวของ View Binding กันนะครับ โดยการเราจะไป Setup ที่ตัวของ Gradle Script แล้วก็ไปที่ตัวของ build.gradle ที่เป็น Module App นะครับ Enter บรรทัดลงมาครับ แล้วก็ประกาศเป็น Build Feature นะครับ จากนั้นเรียกตัวของ View Binding เท่ากับ True นะครับ กด Sign Now ครับ ต่อมาเราก็จะมาทำการสร้างตัวของ Adapter กันนะครับ ไปที่ New แล้วก็ไปที่ Kotlin Class ครับ ตั้งชื่อเป็น Color Adapter นะครับ เสร็จแล้วให้ทำการสร้างตัวของคลาสที่เป็น View Holder ขึ้นมานะครับ โดยเราจะตั้งชื่อว่า Color View Holder นะครับ จากนั้นทำการสร้างตัวของ Binding นะครับ ซึ่ง Binding ตัวนี้ก็จะอิงจากตัวที่เป็น item ของเรานะครับผมที่เราสร้างเข้าไปก็คือ item binding นะครับ จากนั้นทำการ set up ตัวของ Recycle View นะครับ dot view holder นะครับผม จากนั้นก็โยนตัวของ binding เข้าไปครับ ที่เราประกาศไว้ จากนั้นให้ทำการสร้างตัวของ Image View ขึ้นมาครับ ที่เป็นตัว background ของตัวสีเราครับ ต่อมาจะเป็นการสร้างตัวของ Title นะครับผมที่เป็นตัวของ Text View นะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นตัวของ Text View ที่เป็น Description นะครับ ต่อมาเราจะทำการเรียกใช้งานตัวของ Color View Holder ในตัวของ Color Adapter นะครับ ก่อนอื่นเราต้องประกาศตัวของ Color ที่เป็นโมเดลมาก่อนนะครับ โดยตัวของ Color ตัวนี้เราต้องแปลงเป็นตัว list นะครับผม ก็คือให้เราสร้าง list แล้วก็ในวงเล็บของ list ให้เราใส่ตัวของ Color ที่เป็นโมเดลเราไปครับ จากนั้นทำการประกาศตัวของ View Holder ครับผม โดยเรียกผ่านตัวของ Recycle View Adapter นะครับ จากนั้นตัวของ Class Adapter Color Adapter จะ error ให้เราทำการ implement ตัวของ Member ทั้ง 3 ตัวมานะครับ ขั้นตอนต่อมาเราจะทำการ Set up ตัวของ Get Item Count กันนะครับ โดยเราจะ return จำนวนของ list ที่เราจะแสดงออกไปนะครับ color.size ก็คือเราจะ return ออกไปทั้งหมดเลย ก็คือทั้งก้อน แต่ถ้าในกรณีที่ถ้าเราต้องการ return แบบจำกัดจำนวนนะครับ เช่น return 3 ตัว ให้เรามาใส่เลข 3 ในส่วนของตัวที่เป็น return ครับ หลังจาก return หรือถ้าเราต้องการ return แค่ 5 ตัว 5 ตัว เราก็ปรับเป็นเลข 5 ได้ครับ แต่ในที่นี้ผมจะ return ไปทั้งหมดเลย ก็คือทุกตัวที่อยู่ใน initialize data ขั้นตอนต่อมาเราจะทำการ set up ตัวของ onCreate view holder กันนะครับ เพื่อผูกกับ binding ให้เราประกาศตัวของ binding มาก่อนนะครับ โดย binding ตัวนี้ก็คือตัวของ item binding นะครับ ที่เราทำมาเป็นหน้า view จากนั้นทำการประกาศ inflate ครับผม จากนั้นเราทำการ return ค่าออกไปนะครับ โดยเราจะ return ในส่วนของที่ตัวที่เป็น color view holder นะครับ แล้วก็ใส่ binding เข้าไปครับผม ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการ set up ตัวของ on bind view holder นะครับ โดยเราจะเรียก view จากตัวของ color view holder ที่เราประกาศไว้ 3 ตัวนะครับ เช่น image view background color โดยเราจะทำการ set background result ให้มันนะครับ จากนั้นเรียกตัวของ color แล้วก็ตามด้วยตำแหน่งของตัว view นะครับผม จากนั้นทำการ set up ตัวของ background color ครับ ตัวต่อมาจะเป็นตัวของ title นะครับ โดยเราจะเรียกตัวของ text view title color มานะครับ ที่เราประกาศไว้ใน view holder จากนั้นทำการ set up text นะครับ แล้วก็โยนตัวของ position เข้าไปได้เลยครับผม จากนั้นเรียกตัวของ title color มาครับ ตัวต่อไปก็ทำคล้ายๆกันเลยนะครับ ก็คือเรียกตัวของ text view description ตัวของ color เข้ามาครับ แล้วก็ set up ตัว text ครับ จากนั้นทำการเรียกตัว color แล้วตามด้วยตำแหน่งของ position เรียกตัวของ description color เข้ามาครับ โดยตัว position เนี่ยมันจะรันตามจำนวนที่อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ เช่น red อยู่ 1 blue อยู่ 2 หรือว่าตัวของน้ำตาลอยู่อันสุดท้ายนะครับ จากนั้นเราจะทำการ set up ตัวของ view binding นะครับผม ให้กับตัวของ main activity นะครับ ทำการเรียกตัวของ binding มานะครับ ในส่วนของ main activity จะเป็นตัวของ activity main binding นะครับ จากนั้นให้มาทำการเพิ่มตัวของ binding ในตัวของ on create นะครับ จากนั้นให้ประกาศตัวของ view ขึ้นมาครับ ซึ่งเราจะใช้ตัวนี้แทนตัวของ layout นะครับ ให้ copy ตัวของ view ตัวนี้นะครับ ไปใช้แทนตัวของ layout ที่อยู่ในบรรทัดที่ 16 ได้เลยครับ ต่อมาเราจะทำการเรียกตัวของ color adapter นะครับ เพื่อมาใช้ในตัวของ main activity นะครับ ให้ทำการสร้างตัวของ linear layout ขึ้นมานะครับ จากนั้นทำการเรียกตัว binding ครับผมตัวของ recycle view color นะครับ ทำการเรียกตัวของ initial data color เข้าไปนะครับผม จากนั้นทำการเรียกตัวของ adapter เข้ามาครับ โดยใช้เป็น color adapter จากนั้นให้โยนตัวของโมเดลของตัว color เข้าไปนะครับใน adapter จากนั้นทำการเรียกตัวของ recycle view มาอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็โยนตัวของ adapter เข้าไป ต่อไปเราจะทำการรันตัวของ app ขึ้นมานะครับ ทีนี้เราจะเจอ Error แบบนี้นะครับผมให้ผู้เรียนแก้ตามผู้สอนได้เลยนะครับ ในกรณีที่ใครไม่เจอ Error อย่างนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมสามารถข้ามขั้นตอนนี้ไม่ได้เลย อันดับแรกนะครับ เราสามารถแก้ได้2 way นะครับ วิธีแรกก็คือเราสามารถปรับตัวนี้นะครับผมตัวของ Material Design ตัวนี้เป็นเวอร์ชันที่downgrade ลงมาคือ 1.9.0 หรือปรับเป็นCompile SDK เป็น 34 แล้วก็ Target SDK เป็น 34 นะครับ จากนั้นให้มาอัปเดตตัวบนสุดนะครับผมที่เป็นตัว Core เป็นเวอร์ชันล่าสุด จากนั้นกด Sign Now ครับทำการรันครับผม เมื่อเรารันมาได้แล้วผลลัพธ์ก็ที่จะแสดงเข้ามาก็จะประมาณนี้ครับ